จะมีการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ถูกมองว่าจะเป็นตัวที่ชี้ชะตากับทองคำมาก ถ้าเขาคุยกันแล้วดีเกิดเขาสงบศึกหยุดสงครามการค้านะคะ ทองจะลงอีกหรือเปล่า
ข้อตกลงที่เขาตกลงกันเนี่ยมันตกลงโดยเบ็ดเสร็จเลยหรือเปล่า ในส่วนของทองคำเนี่ยถ้าเกิดเขามารู้กันได้เนี่ยเราต้องไปดูไส้ใน ถ้าเกิดว่าไส้ในเนี่ยมันยังมีอะไรที่ต้องไปคุยกันอีกเยอะในระดับของปฏิบัติการตรงนั้นนะคะ ติ๊กมองว่ามันลบกับทองคำแหละ มันก็น่าจะลบได้ แต่ถามว่าจะลบได้แรงถึงขั้นแบบโหลงอีกห้าร้อยเหรียญจากจุดนี้เลยไหมเนี่ยไม่ได้มองขนาดนั้น ด้วยหลายๆปัจจัยนะคะ เราโฟกัสกันที่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อย ค่ะ ขอดูโซน สามพันแปดร้อย แถวเนี้ย สามพันแปดร้อยยี่สิบ สามพันแปดร้อย ตรงนี้ก่อน ราคาจะไปต่อจริงๆเนี่ยไม่ควรย่อหลุดตรงนั้น เพราะถ้าย่อหลุดตรงนั้น การที่จะปีนกลับขึ้นไปอีกทีนึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาค่ะ
คุณตุ๊กติ๊กคะ นักลงทุนรอฟังคำตอบเลยค่ะ ตกลงทองที่ rebound ขึ้นมาตอนนี้ลงจบแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ ต้อง ต้องเรียกว่าขอดูอีก อีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน ก็คือน่าจะจบ จบสัปดาห์นี้น่าจะเห็นความชัดเจนค่ะ คุณตา คุณกีตาร์ เพราะว่า เอ่อ ราคานะคะ ร่วงลงมาเกือบห้าร้อยเหรียญนะคะ ห้าร้อยเนาะนะคะ
ค่ะ
จากสี่ เอ่อ สี่พันสามร้อย นะคะ ถ้าเอากลมๆอ่ะ เขาหลุด เขาหลุด สี่พัน ลงมาอยู่ที่ประมาณ ถ้าเอากลมก็ สามพันเก้าร้อย นะคะ มัน ห้าร้อย
ค่ะ
เนาะ มัน มันเกือบ ห้าร้อย เลยอะนะคะ ทีนี้เอ่อ
ค่ะ
เพิ่ง rebound ขึ้นมาได้หน่อยนึงนะคะ ก็ยังไม่ชะล่าใจ ยังไม่ชะล่าใจ ถ้าเกิดว่าจะเอาให้อุ่นใจจริงๆอะนะคะ ต้องกลับไปยืน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อย ให้ได้ค่ะ คุณกีตาร์ ตรงนั้นจะเริ่มปลอดภัยขึ้นนะคะ
ค่ะ
สำสำหรับคนเล่นทองค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือทางเทคนิคนะคะ ทีนี้ดูบริบทที่เป็นปัจจัยอื่นๆที่มากระทบกับ Fundamental นิดนึงนะคะ จะมีการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถูกมองว่าจะเป็นตัวที่ชี้ชะตากับทองคำมาก ถ้าเขาคุยกันแล้วดีเกิดเขาสงบศึกหยุดสงครามการค้านะคะ ทองจะลงอีกหรือเปล่า เพราะว่าทองก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้สู้ความเสี่ยง ทีนี้คือถ้าจีนอเมริกาเขาไม่รบความเสี่ยงไม่มีแล้วเนี่ย ทองคำจะถูกขายหนักๆอีกรอบไหมคะคุณตุกติกคะ
เอ่อ ต้อง ต้องบอกว่าตามคาดการณ์เนี่ยนะคะ ก็ เอ่อ ครั้งนี้เรียกได้ว่ามันเป็นครั้งแรกๆเลยนะคะ ที่มีการ เอ่อ แถลงตรงกันทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งทางด้านของสหรัฐที่ออกมาบอกว่า เอ่อ การคุยกันรอบนี้นะ เอ่อ ค่อนข้างมีความคืบหน้าในหลายๆประเด็นนะคะ เอ่อ ทางด้านของฝั่งจีนไม่ได้ออกมาค้าน ก็บอกว่า อ่ะ ตามที่คุยกันนั่นแหละนะคะ รอบนี้มันเป็นการเป็นความคืบหน้าที่เรียกได้ว่าตรงกันทั้งสองฝ่ายนะคะ คุณกีตาร์ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา โอ้โห เอ่อ ตั้งแต่สิงหาเนี่ยนะคะ เราเพิ่งเริ่มเห็นการพักตัวของราคาครั้งนี้ครั้งแรกที่เห็นว่าพักจริงๆอะนะคะ แต่ครั้งแรกก็เล่นเอานักลงทุนตกอกตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาทิตย์กว่าๆเนาะลงมากับโอ้โหเยอะนะคะ เกือบห้าร้อยเหรียญเนี่ยนะคะ ก็ เอ่อ ทีเนี้ย คุณกีตาร์ถามว่า มันจะมีอีกไหม ถ้าเกิดว่าเขาบรรลุดีลกันได้จริงๆ มันต้องมองลึกเข้าไปข้างในค่ะ คุณกีตาร์ว่า เอ่อ ตัวดีลเบื้องต้นที่เขาตกลงกันได้เนี่ย มันครอบคลุมในส่วนของสิ่งที่แต่ละฝ่ายต้องการมากน้อยแค่ไหนค่ะ อย่างเรื่องที่รอบนี้นะคะ พีคๆก็แร่ธาตุหายากใช่ไหมคะ แร่หายากเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นอาวุธสำคัญของทางด้านจีนนะคะ ทีนี้คุณทรัมป์ตอนนี้วิ่งเรียกได้ว่า on tour เลยเนาะนะคะ ไล่ล่าเซ็นสัญญาแร่แร่ธาตุหายากมาเกือบตลอดเกือบสองสัปดาห์นะคะ ล่าสุดนะคะก็เนี่ยนะคะมาที่เราไปที่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็เซ็นสัญญาเหมือนกันหมดเลย เซ็น M เอ่อ เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมคะ เหมือนกันหมดเลย ก็อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าคุณทรัมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องแร่ธาตุหายาก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เอาไปใช้ในในการอุปกรณ์ตัวหลายๆตัวในพวกเทคโนโลยีที่เอาไปใช้นะคะ เพราะนั้นเขาไม่มีเขามีน้อย เขาก็พยายามที่จะรวบรวมหาเพื่อที่จะ ลดการพึ่งพาทางด้านของจีน ทีนี้เราต้องมองกันค่ะว่าข้อตกลงที่ที่เขาตกลงกันเนี่ยมันตกลงโดยเบ็ดเสร็จเลยหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดว่าคุณกีตาร์เป็นจีนนะคุณกีตาร์จะยอมไหมคะตกลงแบบเบ็ดเสร็จแบบอุ้ยยังไงก็เซ็นสัญญาให้เดือนละเท่านี้เลยแหละปีละเท่านี้เลยต้องส่งออกให้แบบนั้นอ่ะคุณกีตาร์จะจะเซ็นไหมตรงที่มองว่าเขาไม่น่ายอมเสียผลประโยชน์อะค่ะก็คือมองว่าสัญญารอบนี้ก็อาจจะรอมชอมได้ในระดับหนึ่งนะคะข้อตกลงเนี่ยมันก็อาจจะ แบ่งในส่วนของผลประโยชน์ของตัวเองรักษาของตัวเองไว้แต่ถ้าไม่ยอมมันก็อาจจะกระทบก็อาจจะต้องยอมเสียน้อยนะคะเสียน้อยเพื่อที่จะ
อืม
รับผลรวมที่จะตามมาเนี่ยนะคะแบบนั้นมากกว่าที่ก็เลยมองว่าในส่วนของราคาเนี่ยนะคะทองคำเนี่ยถ้าเกิดเขามารู้กันได้เนี่ยเราต้องไปดูไส้ในถ้าเกิดว่าไส้ในเนี่ยยังไม่ได้ ยังมันยังมีอะไรที่ต้องไปคุยกันอีกเยอะในระดับในระดับของปฏิบัติการตรงนั้นนะคะติ๊กมองว่ามันลบกับทองคำแหละนะคะรับข่าวออกมาเซ็นแค่บอกว่าเซ็นสัญญาที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยเราแค่ได้ยินคำว่าเซ็นสัญญาถูกไหมตกลงกันได้จุดๆเบื้องต้นใช่ไหมคะเบื้องต้นนะอีกอีกยาวไกลที่ต้องไปคุยกันต่อเนี่ยค่ะเอ่อมันก็น่าจะลบได้แต่ถามว่าจะลบได้แรงถึงขั้นแบบโหลงอีกห้าร้อยเหรียญจากจุดนี้เลยไหมเนี่ยไม่ได้มองขนาดนั้นค่ะคุณกีตาร์ก็อาจจะมีลบๆเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะอาจจะเริ่มไม่ใช่ข่าวสดแล้วนะคะข่าวเนี้ยถ้าเกิดมีเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มเป็นข่าวข่าวข่าวเก่าที่มีความคืบหน้าอ่าเพราะฉะนั้นความแรงค่ะความแรงของผลกระทบที่ต่อราคาทองคำเนี่ยก็จะไม่ได้พีคเท่ารอบแรกค่ะคุณกีตาร์ อาจจะอาจจะมีลดลงบ้างแต่ไม่ได้แรงมากค่ะ
ค่ะ เพราะว่าราคา price in ไประดับหนึ่งนะคะ price in ไปพอสมควรแล้ว downside ที่คุณตุ๊กติ๊กมองนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก เกิดเขาตกลงกัน เกิดมีรายละเอียดนะคะ มันจะลงได้ลึกอีกระดับไหนคะ พอที่จะคาดการณ์ในเชิงตัวเลขได้ไหมคะ
เอ่อถ้าเป็น Gold Spot ตอนนี้เราโฟกัสกันที่เอ่อด้วยด้วยหลายๆปัจจัยนะคะเราโฟกัสกันที่ประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อย ค่ะขอดูโซน สามพันแปดร้อย แถวเนี้ย สามพันแปดร้อยยี่สิบ สามพันแปดร้อย ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นจุดโครงสร้างของฝั่งทางด้านเทคนิคด้วยค่ะคุณกีตาร์เป็นจุดที่เราโฟกัส mark แดงๆไว้อะค่ะว่าถ้าเกิด ราคาจะไปต่อจริงๆเนี่ยมันไม่ควรย่อหลุดตรงนั้นเพราะถ้าย่อหลุดตรงนั้นการที่จะกลับขึ้นปีนกลับขึ้นไปอีกทีนึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาค่ะ
ค่ะ นั่นคือหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องของ Summit คุณทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ อีกเรื่องนึงจะเกิดขึ้นคืนนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คุณตุ๊กติ๊กก็คือประชุมของเฟด ซึ่งที่ผ่านมาก็ถูกคาดหมายว่าดอกเบี้ยน่าจะลดนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็อาจจะ challenge นะคะ มีข้อมูลบางอย่างที่เฟดอาจจะยังไม่เห็น เพราะว่าเจอ government shutdown เข้าไปนะคะ ในตลาดตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ผลประชุมเฟดยังไง แล้วจะมีผลกับราคาทองคำในคืนนี้ยังไงคะ คุณตุ๊กติ๊กคะ
โอ้อันนี้สดๆร้อนๆเลยเนาะวิเคราะห์เย็นนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเทรดกันคืนนี้เลยนะคะเอ่อถ้าเอาตามตลาดมองตอนนี้นะคะเกือบ
ค่ะ
เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่ายังไงซะเฟดก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะคุณกีตาร์ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้คาดการณ์กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละนะคะหลังจากที่เริ่มมี government shutdown มีข่าวอะไรมาอ่ะเริ่มคือข่าวนี้ต้องบอกว่า ตลาดรับข่าวนี้มาพอสมควรสำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า คืนนี้นะคะแล้วทีเนี้ยเอ่อพอตลาดเริ่มมีการคาดแล้วรับข่าวไปแล้วในระดับหนึ่ง ก็มีการประเมินค่ะว่าในส่วนของการพุ่งขึ้นของราคาทองคำจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ก็คือปรับลด ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะไม่ได้พุ่งพรวดพลาดถึงขนาดแบบโอ้บวกสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญขนาดนั้นนะคะคุณกีตาร์ถ้าเกิดว่าจะบวกได้สามร้อยหรือกลับขึ้นไปยืน สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องมีประเด็นที่เรายังไม่เคยได้ยิน เพิ่มเข้ามาได้ใช่ไหมคะหนึ่งแหละคืนนี้ประเด็นแรกก็คือเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า อันนี้ค่อนข้างแบบมากๆ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มองว่าจะลดสองสิ่งที่เฟดจะพูดหรือเปล่าคืนนี้ก็คือเรื่อง คิว ที ค่ะ เขามีการแง้มๆเนาะมีการแง้มๆออกมาแล้วรอบนึงบอกว่าเอ่อทางด้านของเฟดเนี่ยน่าจะมีการชะลอหรือยุตินะคะในส่วนของการทำ คิว ที นะคะแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่แค่ออกมาส่งสัญญาณว่าน่าจะมีใช่ไหมคะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคืนนี้ทางด้านของเฟดเนี่ยมีการแตะเรื่องนี้หรือมีการออกมาส่งสัญญาณว่าจะชะลอในการประชุมครั้งหน้าก็คือเดือนธันวาคมเนี่ยค่ะอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของการขยับขึ้นหรือน้ำหนักของการพุ่งขึ้นของราคาทองคำจะจะขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งเอาง่ายๆจะเหมือนเหมือนมีแรงเหมือนมีแรงแรงหนุนขึ้นมาอีกตัวนึงค่ะคุณกีตาร์อันเนี้ยก็อยากให้อยากให้เห็นความคืบหน้านะคะแต่ไม่รู้ว่าทางเฟดเขาจะคุยหรือเปล่าอันเนี้ยคือคือเรื่องที่จะต้องติดตามค่ะถ้าเกิดว่าคุยแค่เรื่องดอกเบี้ยคุยเรื่องความกังวลคุยเรื่องเดิมๆที่คุณพาเวลเคยคุยนะคะก็มองว่าอย่างน้อยๆอ่ะให้ราคาขึ้นไปยืนสักประมาณ สี่พัน หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สี่พันสองร้อย ได้จะดีมากๆนะคะจะดีมากๆจะเป็นโมเมนตัมที่ ในส่วนของภาคเทคนิคระยะสั้นเนี่ยค่ะจะเริ่มมีการทำโครงสร้างขาขึ้นระยะสั้นค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคืนนี้ คุณพาเวลเขามีการเซอร์ไพรส์ตลาดด้วยการพูดว่า ส่งสัญญาณนะว่า คิว ที อาจจะเป็น ปี ในการประชุมเดือนหน้าโอ้ ธันวานะคะครั้งหน้าธันวาอันเนี้ยเรามองว่าอาจจะไปได้ไกลถึงสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่สอง up up เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องนี้เข้ามาแต่ความแต่ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยจะต้องไม่ไม่ถูกพูดเยอะนะคะคุณกีตาร์เพราะถ้าเกิดความกังวลเรื่องเงินเฟ้อคุณคุณพาเวลเขาพูดเรื่องนี้เยอะเยอะเยอะขึ้นเมื่อไหร่นั่นอ่ะมันจะเป็นตัวมาเบรกในส่วนของการขึ้นของราคาทองคำค่ะ
ค่ะ อืม ๆ
อ่าอันนี้ก็มองมองลักษณะนี้ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอาให้ข้อมูลเพื่อให้นักลงทุนได้สังเกตแล้วก็วางแผนในการเทรดนะคะ ลดดอกเบี้ยอย่างเดียวไม่พอแล้วนะคะ ใครจะเทรดตอนนี้เนี่ยดูสัญญาณทั้งเรื่องของการส่งสัญญาณ คิว ที นะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่า เอ่อ message เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะต้อง เอ่อ ไม่ได้มากถึงขั้นจะมีน้ำหนักที่ทำให้กังวลว่าการลดดอกเบี้ยในอนาคตจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า การที่จะ ให้นโยบายการเงินผ่อนคลายเนี่ยมันจะมากขึ้นไหมนะคะถึงจะเป็นบวกกับทองคำทีนี้ส่วนที่เคยเป็นบวกกับทองคำมากๆนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็เข้าใจว่ามีแรงซื้อจากบรรดา player ใหญ่นะคะอย่าง Central Bank เนี่ยแทบจะเป็น narrative ของรอบนี้เลยว่าซื้อเยอะซื้อต่อเนื่องไม่หยุดนะคะถ้าดูจากข้อมูลล่าสุด ยังซื้อต่อไหมคะคุณตุกตีคะแล้วก็คาดการณ์ยังไงว่าทองลงมาขนาดนี้เนี่ย Central Bank เขาจะเข้ามาเก็บบ้างหรือเปล่าเขายังจะเป็นแรงส่งเป็นเชื้อเพลิงให้ทองคำขึ้นไปหลังจากนี้อีกได้ไหมคะ
ค่ะ เอ่อ ตรงนี้ก็เรียก เราเรียก เอ่อ ปัจจัยนี้นะคะ ก็คือแรงซื้อจากทางด้านของธนาคารกลางเนี่ยว่าเป็นแรงอุ้มนะคะ แรงพยุงสำหรับราคาทองคำแล้วกัน เพราะว่า เอ่อเทรนด์ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็หลายปีละที่ธนาคารกลางเขาเข้ามาซื้อ แล้วเขาก็ยังซื้อต่อเนื่อง อาจจะมีบางเบาบ้าง หรือนะคะ อาจจะมี เอ่อพักไปบ้าง กลับขึ้นมาซื้อบ้าง อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ สไลด์ที่หนึ่งเลยนะคะ ลบน่าจะต้องรบกวนให้ เอ่อ น้องขึ้นให้นะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ เรา เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็คือการซื้อนะคะ การซื้อการขายของธนาคารกลางนะคะ เอ่อ มีทั้ง net buy ข้างบน net sell ข้างล่าง แต่ด้วยถ้าเกิดว่าเราดูกราฟตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าแรงซื้อเนี่ยนะคะ มีเพิ่มเติมมาตลอดตลอดเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ ปีนี้ก็ยังคงซื้ออยู่ แต่ด้วยระดับราคาที่ เอ่อ เรียกได้ว่าพุ่งสูงขึ้นมากๆในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ กับปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ค่ะ ก็เลยทำให้วอลลุ่มเนี่ยยังคงมีนะคะ คุณกีตาร์ แต่ก็คือแบบไม่ได้สูงมากถึง ถึงขั้นในช่วงของปี สองพันยี่สิบสาม ที่มันพีคๆกันนะคะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
แรงซื้อตรงนี้ยังคงมีเข้ามาต่อเนื่อง และจากรายงานนะคะ ของทางด้านของ เอ่อ World Gold Council เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเอ่อธนาคารกลางที่ซื้อ เอ่อ ซื้อเยอะที่สุด year to date นะปีนี้นะคะ คือโปแลนด์นะคะ คือโปแลนด์ คนเดียวเนี่ยซื้อไปสักประมาณ หกสิบ กว่าตันคนเดียวนะคะ เนี่ยคือแรงซื้อเนี่ยยังคงมีอยู่
ค่ะ
คนนึงลด คนนึงเพิ่มนะคะ ก็สลับกันเข้ามา เพราะฉะนั้นแรงตรงนี้ยังไม่หายไปค่ะ คุณตายังคงคอย support ทองคำอยู่ แล้วก็ตามคาดการณ์นะคะ ของสภาทองคำโลกเนี่ย เขาบอกว่าประเทศเกิดใหม่นะคะ ยังคงมีความต้องการทองคำอยู่ แล้วก็ประเทศเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตูมนะคะ ซื้อแรงๆอย่างจีนอย่างโปแลนด์หรืออย่างใครเนี่ยแต่แรงซับมันเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่างตัวอย่างของของโปแลนด์เนี่ยนะคะ เขามีการประกาศ เขามีการประกาศ เขาบอกว่า เอ่อ ธนาคารกลางโปแลนด์เนี่ย เขาประกาศค่ะ คุณกีตาร์เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มสัดส่วนทองคำนะคะ ในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย จาก ยี่สิบ ขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดิมเขามีอยู่น่าจะสักประมาณ ห้าร้อย กว่าตันนะคะ ห้าร้อย กว่าตัน ตอนนี้คิดเป็นสักประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ นี่คือแรงซับที่เข้ามาเรื่อยๆ ตุ๊กติ๊กก็เลยมองว่า ในส่วนของแรงตรงนี้นะคะก็น่าจะยังคงมีต่อไปเพราะว่าท่ามกลางความไม่สงบท่ามกลางแรงที่ธนาคารกลางต้องการที่จะลดความเสี่ยงจากการถือดอลลาร์ตรงนี้ค่ะยังคงมีอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ กระเพื่อมขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นฐานสำคัญของทองคำเลยค่ะที่ที่จะพยุงให้ยังคงไปต่อได้ค่ะ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่คุณตุ๊กติ๊กใช้คำว่าเป็นแรงอุ้ม หรือว่าเป็นแรงซับ หรือว่าเป็นแรงฐาน เอ่อ แสดงว่าเขาจะมาประคองราคาในช่วงที่ลงแรง แต่ว่า เอ่อ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะคาดหวังได้ว่าเขาจะเป็นตัวที่ดันให้ราคาพุ่งขึ้นไปสูงๆ ร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญเนี่ย เอ่อ มันก็จะไม่ใช่สิ่งที่จะมาจากแรงผลักดันของ Central Bank ใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะอย่างที่บอกไปว่าเอ่อธนาคารกลางเองเขาก็รอราคาในจังหวะที่ราคามีการย่อลงมาเหมือนกันนะคะเอ่อเราเราเห็นตัวอย่างจากจีนใช่ไหมคะที่มีช่วงหนึ่งในช่วงของปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยที่เขาไล่ซื้อต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็รู้สึกจะมาพักเอาในช่วงของเอ่อน่าจะกรกฎาใช่ไหมคะที่พักไป
ค่ะ
พักไปในช่วงปลายปีนั้นแล้วก็เนี่ยปีนี้เพิ่งกลับมาซื้อใหม่นะคะช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยกลับมาซื้อใหม่แต่เอ่อเราจะเห็นได้ว่าพอราคาสูงมากๆนะคะธนาคารกลางเองก็จะพลอตไว้เหมือนกันก็จะก็จะชะลอการเข้าเหมือนกันนะคะอย่างโปแลนด์เขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเป้าหมายอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะซื้อนะคะต่อต่อไปตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยเหมือนกันนั่นหมายความว่าไม่มีใครอยากซื้อราคาสูงนะคะเมื่อไหร่ที่มีการทิ้งตัวลงมาเราไม่แน่ใจนะคะว่าในช่วงของการทิ้งตัวในระดับ สี่ร้อย ห้าร้อย เหรียญที่ลงมาในรอบนี้นะคะจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะสำหรับธนาคารกลางแล้วหรือยัง เออเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะคะทางด้านของสภาทองคำโลกนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวเราน่าจะรู้แล้วค่ะว่าณราคาที่เอ่อ สี่พัน เอ่อ สามพันเก้าร้อย แหละเอาฐานฐานตรงเนี้ยมีที่ไหนที่เข้ามาซื้อบ้างแล้วนะคะน่าจะในในช่วงของต้นต้นเดือนน่าจะมีรายงานออกมานะคะค่ะ
ค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ